สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mynameiswhiterose นะคะ ก็วันนี้นะคะจะเป็นคอนเทนต์ที่แบบยังไม่ได้ทำเลย แต่ว่ามีใจอยากจะทำมากเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้จะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับบลัชสีม่วง ทุกคนน่าจะเคยเห็นมาแล้วนะคะ ว่าเดี๋ยวนี้เขาฮิตบลัชสีม่วงกันใช่ไหมแล้วก็ส่วนตัวเป็นคนที่ชอบบลัชสีม่วงมากเลยนะคะ รู้สึกว่าแบบปัดแล้วแก้มมันดูป๊อปมันดูแบบน่ารักขึ้นนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาแชร์บลัชสีม่วงที่มีอยู่ในกลุ่มให้ดูนะคะ ว่าแบบมีอันไหนชอบไม่ชอบสีเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวจะแบ่งให้ก่อนนะคะว่าจะมีแบบไหนบ้าง ก็จะมีแบบเจลลี่ มีแบบฝุ่น แล้วก็มีแบบครีมค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แบบเจลลี่ก่อนนะคะ ว่าแบบสีมันเป็นยังไง ตัวที่มีเป็นเจลลี่นะคะ จะเป็นของพาราตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเนื้อเขาจะเป็นแบบหยุ่นๆแบบนี้ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้นะคะ รู้สึกว่ามันแบบ เป็นตินๆไม่ค่อยชอบนะคะ มันแบบเรียบเนียนไปกับผิวนะคะ คือสีเขาก็จะออกเป็นม่วงๆประมาณนี้นะคะ ตัวที่เป็นเจลลี่ก็มีแค่ตัวเดียวนะคะ ก็คือตัวนี้ต่อมาจะเป็นบลัชแบบน้ำ แบบที่เป็นน้ำนะคะ ก็จะมี2ตัวนี้ที่อยู่ในกลุ่มนะคะ อันนึงเป็นของ 4U2 ค่ะ อันนึงเป็นของ Amroy นะคะ ของ 4U2 อันนี้ก็เป็นกระแสอยู่นะ เพราะว่าสีเขาน่ารักแล้วก็แบบ ติดทนด้วย แถมเนื้อเขาก็เกลี่ยค่อนข้างง่ายนะคะ แต่เมื่อกี้เราลงหนักไปหน่อย นี่ของ 4U2 ก็จะเป็นอันนี้นะคะ สีน่ารักมาก เดี๋ยวมาลองตัวนี้นะคะ ตัวนี้เขาก็จะเป็นม่วง แต่ว่าเนื้อเขาจะเป็นแบบมูสมูสหน่อยนะคะ ติดทนเหมือนกัน แล้วก็เนื้อค่อนข้างดี แต่ตัวนี้รู้สึกว่าเขาจะ อมม่วงกว่า แล้วก็เป็นม่วงที่สว่างกว่านะคะ นี่ใครอยากได้แก้มสว่างๆแบบนี้ อันนี้ก็น่ารักนะคะ ต่อมาเป็นแบบเนื้อครีมนะคะ เนื้อครีมก็จะมีทั้งที่เป็น stick แล้วก็เป็นแบบตลับนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแบบ stick กันก่อนนะ อันนี้นะคะเป็น blush stick แบบนี้เป็นของแบรนด์ Scuti นะคะ ตัวนี้ก็เห็นใน TikTok แล้วมันน่ารักมาก ตัวเขาจะเป็นแบบ ม่วงอมขาวๆแบบนี้นะคะ ก็ค่อนข้างจะเป็นแบบสว่างเลย ติดม่วงนิดนึง แต่ส่วนใหญ่ก็จะออกไปทางขาวชมพูกว่านะคะ นี่ของเขา ในกล้องอาจจะไม่เห็น จะติดดูขาวกว่าทุกตัวที่อยู่ในนี้เลย ใครชอบแบบให้แก้มป๊อปๆใสๆขาวๆตัวนี้น่ารักมาก ต่อมาจะเป็นอันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาชื่อแบรนด์อะไรนะคะ กดมาจากใน TikTok นะคะ เป็น blush stick เหมือนกันนี่ แต่เขาจะเป็นแบบสีชมพูแบบติดม่วงๆหน่อยนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาไว้ในแบบไหนดี แต่ว่ามันติดม่วงก็เลยเอามาให้ดูนะคะ เขาจะออกแบบ ก็ม่วง แต่จะออกไม่ได้ขาวเท่าตัวนี้นะคะ เขาจะเข้มขึ้นมาหน่อย ส่วนต่อมาเป็นของอันนี้ค่ะของ Pearl Balm เหรอ ไม่แน่ใจนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสีม่วงที่ตอนนั้นชอบมากใช้แทบทุกวันเพราะเขาม่วงแบบม่วงอย่างนี้เลย ไม่คิดว่าแบบเราจะใช้ได้นะคะ ตอนนั้นรู้สึกว่าเออมันม่วงไปหรือเปล่า มันจะเข้มไปหรือเปล่า แต่ปรากฏว่าเป็นม่วงที่แบบใช้แล้วสีแบบน่ารักมากๆเลยเดี๋ยวนะ คือมันออกม่วงอย่างนี้เลยอะ แต่มันแปลกไหมทุกคนพอมันใช้กับแก้มอะ ใช้กับแก้มแล้วมันแบบ น่ารักมากๆค่ะ มันจะออกแบบม่วงแบบทำให้แก้มมันป๊อปน่ารักมากๆเลยตัวนี้ ต่อมามาเป็นแบบตลับแบบนี้กันบ้างนะคะ ตัวนี้เลยของ La Glace ตัวนี้นะคะ ตัวนี้แบบตอนนั้นที่ใช้คือชอบเพราะว่าเขาติดขาวมันทำให้หน้าแก้มตรงนี้มันดูป๊อปขึ้นมานะคะ แล้วเขาก็เป็นเนื้อครีมแบบค่อนข้างสีชัดติดทนในระดับหนึ่งนะคะ แต่เขาจะติดแบบมันจะออกติดขาวเหมือนกัน ก็คือทาเป็นเบสรองก็จะสวยนะ แล้วค่อยทาสีอื่นทับนะคะ นี่ ก็คือเป็นสีม่วงที่มันทาแก้มแล้วมันแบบอมชมพูน่ารัก แก้มขาวๆใสๆนะคะ ใครชอบสีม่วงต้องลอง ต่อมาเป็นของ Amuse ตัวนี้นะคะ มันจะเป็นสองฝั่งแบบนี้ใช่ไหม ทาสีม่วงลงไปก่อนแล้วก็ค่อยทาสีชมพูนะคะ แต่ว่าเราจะมาลองฝั่งสีม่วงให้ดู สีม่วงอันเนี้ยเขาก็ขาวขึ้นไปอีกนะคะ แต่ว่าพอเขาผสมกับสีชมพูในตลับแล้วมันแบบทำให้ผิวพอดี น่ารักมาก มันจะไม่ค่อยชัดนิดนึงนะ เห็นไหมอะ แต่ของจริงคือมันเห็นนะคะ แต่ในกล้องมันอาจจะแบบไม่ค่อยชัดนิดนึง นี่ นี่ ต่อมาของคาเกะตัวนี้สีม่วงนะคะ เป็นสี grape ซึ่งเห็นแล้วแบบหูทำไมมันแบบม่วงแบบม่วงมากๆ ม่วง คิดว่าตัวเองก็ไม่น่าจะใช้ได้เหมือนกัน แต่พอได้ลอง น่ารัก น่ารักมาก แล้วสีเขาติดทนชัดนะคะ เนี่ยเขาแบบชัดแบบนี้เลยอะทุกคน คือห้ามจิ้มแรงนะคะ ต้องจิ้มแบบเบาๆ แล้วก็ค่อยๆบิวไปถ้าอยากได้เข้มขึ้นนะคะ เพราะว่าสีเขาชัดมากจริงๆ แถมสีเขานะคะจะไม่ได้ติดขาว แต่จะติดออกแบบโทนเข้มมากกว่าออกดำมากกว่านะคะ ดังนั้นให้เบามือนะคะ เพราะว่าถ้าเขาติดโทนขาวยังพอแก้ได้ แต่พออันนี้คือมันแบบ มันชัดมาก มันเข้มมากแบบนี้นะคะ ต่อมาอีกตัวเป็นของ Lips นั่นเองค่ะ ตอนนี้ก็คือใช้ทุกวัน เพราะว่ามันทำให้ผิวแก้มมันดูแบบอมชมพูขึ้น แล้วก็เป็นม่วงที่แบบ friendly ใช้ง่ายสบายๆในแต่ละวันนะคะ นี่แถมเนื้อก็ติดทนกันนะกำเนิดกัน นี่เห็นไหม ทุกคนนี่มันคือสีอันนี้ มันน่ารักมากๆเลย อันนี้ก็ทาอยู่นะคะ ทาตัวลิปส์แล้วก็ตัวคาเกะทับกันไปนะคะ มันผสมได้นะทุกคน คือมันยิ่งผสมมันยิ่งน่ารักนะคะ ตรงนี้อยากให้ลองราคาดีด้วย อีกตัวนะคะ อีกตัวเป็นของ Forever Key นะคะ ตัวนี้ ที่มันเป็นกระปุกก็เห็นใน TikTok เหมือนกัน แล้วก็กดตามใน TikTok นะคะ ซึ่งมันก็เป็นสีที่แบบเขาจะมีผสม shimmer อะแต่ตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้อะเพราะว่าเนี่ยทุกคนพอเล็บมันยาวแล้วมันก็ จิกน้องออกมายากนิดนึงนะคะ แต่เนื้อเขาก็เกลี่ยค่อนข้างบางเลยแบบเบาสบายมาก บางมากไม่มีความหนักหน้าเลย แล้วก็มีผสมแบบ shimmer เล็กๆ ให้หน้ามันดูแบบประกาย แล้วสีน่ารักดูสิ สีเขาจะเป็นม่วงแบบโอเคติดขาว แต่ก็ไม่ได้ขาวจนแบบ มันลอยอะไรเงี้ยนะคะ นี่ จะออกอมชมพูนิดนึง ต่อมาจะเป็นบลัชแบบฝุ่นแบบนี้แล้วนะคะบลัชแบบฝุ่นจะมีอยู่ 3 อัน ใกล้หมดแล้วทุกคน อันแรกที่ไม่พูดไม่ได้นะคะ ก็คือของคาเกะตัวนี้ค่ะ คาเกะตัวนี้คือเป็นบลัชสีม่วงที่แบบน่ารักมากเขาจะมี2สีนะคะ ปัดผสมผสมได้เลย แล้วดูนะ ดูดีน่ารักมากเลยอ่ะ คือเขาเป็นบลัชสีม่วงที่แบบน่ารักแล้วก็ติดทนด้วยนะคะ นี่ คือมันแบบมันน่ารักมากๆอันนี้ก็แนะนำนะคะ ถ้าอยากได้แบบสีม่วงที่เป็นแบบฝุ่น ต่อมาของ Eclipse นะคะ น่าจะหาไม่ได้แล้วป่ะ เพราะว่าแบรนด์เขาไม่น่าจะ ทำแล้วใช่ป่ะ อันนี้เป็น 401 นะคะ แต่ว่าอยากมาแนะนำเพราะว่าตอนนั้นก็ใช้บ่อย เขาจะมีความติดแบบ ขาวที่แบบ ขาวเลย ไม่เห็นด้วย แต่ว่าทาเป็นเบสรองก่อนทาสีอื่นๆ คือเขาปรับสีผิวให้กระจ่างใสแล้วมันแบบสวยอะในกล้องแทบไม่เห็นเลยอะ <laughs> อันนี้นะคะ สีสวยค่ะ น่ารัก ต่อมาใครงบน้อยแต่อยากมีบลัชสีม่วงนะคะ ก็จะเป็นของโทกี้อันนี้นะคะ อันนี้ก็ราคาถูกมากจำได้ว่าแบบมันไม่แพงซื้อใน EVEANDBOY นะคะ แล้วมันน่ารักมากเลยทุกคน เดี๋ยวเอาสีให้ดู สีเขาคล้ายๆกับ Eclipse ตัวเมื่อกี้นะคะ ก็คือจะออกติดขาวแต่ว่า สีเห็นชัดกว่าเห็นปะ แล้วก็ใช้ง่ายทาเป็นเบสรองได้เลย นี่เขาจะเพิ่มได้แบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวที่ใช้บ่อยเหมือนกันเพราะว่ามันน่ารักนะคะ เป็นเบสรองให้ผิวมันดูแบบอมชมพูอมม่วงน่ารักก็จบลงไปแล้วนะคะ กับการแนะนำบลัชสีม่วง เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าอาจจะมีหลายคนที่ไม่กล้าใช้บลัชสีม่วงนะคะ แต่บอกเลยว่าอยากให้ลองอย่างคนที่ผิวอมชมพูอยู่แล้วนะคะ ใช้บลัชสีม่วงมันก็สูน่ารัก ดูแบบมีแก้มอมชมพู แก้มม่วงๆชมพูชมพูน่าสดใสนะคะ ส่วนใครที่มีผิวขาวเหลืองใช้บลัชม่วงก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะช่วยปรับสีผิวจากผิวเหลืองเนี่ยให้กลายเป็นผิวที่ดูอมชมพูมากขึ้น ส่วนตัวคิดว่าหลายๆคนน่าจะใช้บลัชม่วงได้นะคะ หรือใครใช้ได้ไม่ได้ยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันได้นะคะก็อยากรู้เหมือนกัน ส่วนตัวคิดว่าทุกคนใช้ได้นะ ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้ ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย